เขาแก้วกินบ่ลงแม่น้ำมันแม่ บ่อยากไว้น้ำมัน พอเสียงอีกแล้วลงไหน ครับพี่น้องสวัสดีครับ อยู่กับน้องอีคิวสาวคนน้องเพิ่นกินข้าวผัดคือเก่าแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นกินบ่หมดเพิ่นกินหน่อยๆนึงเพิ่นเลยเอาไปเพิ่นเนาะ ใส่เขาพี่น้องอยู่กับอีคิวสองคน หมดอะไรตายอยากกับพี่น้องเอ้ยเมียก็บ่อยู่เมียก็ถิ่มกับป๋า
ข้อ
หมดอะไรตายอยากนะ
เข้า
บ่ได้ยานเลยอันนั้นอยู่ดอก แต่ได้เศร้าทำคลิปอยู่ ประเด็นคือสิหมดกำลังใจเฮ็ดละไหนก็ได้ คลิปเขาอัน ถ้าไม่ไหวไปคุณน้องเขาเล่นบ่ดึงเขาเตรียมเขามากกว่ามันเป็นเขาอันแห้งเขาเล่นเลย ยกออกใส่กระมังไว้นั่นบัดนี้ คลิปเขาไม่หมดแดงเนาะเขาเล่นได้สิบ่ใส่ เขาเล่นสิกินเขาอยู่แล้วพี่น้อง หิวเขาพี่น้องกินหยังก็บ่ลงกินเขาอิหยังก็บ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ สิกินกับแก้ว บ่อยากเลยพี่น้องกินหยังก็บ่อยาก บ่กินหลายแต่ว่ามันสิตายไปเนี่ย <coughs> โอ้ขอห้าม
อืมไม่ช่วย
กินบ่ล่ะ
อืม
กินแก้ววะ เออวางว่ะ กูวางไหนก็วางหมด ที่คือก็มากินแก้วเลย กินจังซี่ละเฮา กินบ่บ่ตาย แล้วเดี๋ยวน้องแม่ออกมากินก็กินบ่ลงเนาะ กินข้าวกันในเมืองโลก สิประดากันแล้วพี่น้อง ยังก็กินบ่ลงดอก กินจังซี่ละ มื้ออื่นก็บ่อยาก
เฮ้
เฮ็ด แล้วก็เศร้าแล้ว มันอิ่มเขานะ กินน้ำตักหน่อยๆนะลูกเอ้ยพ่อบ่ได้เป่าเด้บ่มีคนเป่านะ พ่อแม่ไปเฮ็ดบ่ได้แล้ว เดี๋ยวพ่อเด่นสิประกาศเด้อพี่น้องเด้อพ่อเด่นสิเศร้าซ้ำคลิปพ่อเด่นแม่ ถ้าไม่ไหวบ่มากคือพ่อเด่นสิประกาศหยุดละ
ไปโลกเมืองเลย
พ่อเด่นสิยุตินะพี่น้อง
เออ อีกแล้ว
เสือว่ะกินน้ำเยอะ
เออ
กินน้ำเยอะ กินไปน้ำ
อืม
เยอะเลยว่ะ
อิ่มแล้ว
คือใส่เยอะๆสั่น เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแก้วกับปลาแดกเนี่ย บ่อยากแม่น้องยังก็บ่อยาก กินลงมันกินมา
ตอนเมื่อ
แต่เขาเป็นผัดกะเพรามาบ่สวยพอได้กินได้ท้องกลางพอได้
คุณเด็กตอนเมื่อเลย
ไป
ตอนมาแล้ว
โทษเนี่ยแล้วโทษเนี่ยแหละ พอได้กินได้เครื่องกล้องพอได้เนื่องถึงกินเมื่อไหร่ ผมจะสิไปแดกกับแก้วแล้ว
อืม
จังน้ำมาเพิ่มอ่ะ
เยี่ยม
พี่น้องถ้ามันนวลผู้ใดเบิ่งบอกตาอ้วนเด้อพอได้เล่นสิตายแล้วเมียนี่ตา นี่ คนคอมเมนต์มาอยู่นะว่าคนโน้นพัฒนาแสดงว่าคนบันเด่นกับบ้านประเด็นกับเบิ่งอยู่นะ ว่าถ้ามันหนักใดก็ขึ้นมาเล่นบ้านเฮาเด้ออ้ายมันผู้ใดเนาะ แม่มซื้อมาบอกเลยเด้อ หนักอยู่หนักอยู่ครับหนักคักเลยยอมรับว่าหนักเลย ย่านแต่เพจคลิปอยู่บ้านโน้นอยู่ดอก บ่ไหวล่ะ ใจมันบ่ไปอ่ะ มันสิตายดีอ่ะ แม่จะลากับน้องตังจะเพิ่นไปไสเนาะพี่น้องมันบ่ได้ไปไสดอกเพิ่นอยู่เฮียนเพิ่นน่ะแต่มิดซีรีส์อยู่มันไปเพิ่นนอนอยู่เพิ่นบ่จัก เพิ่นบ่ได้ถ่ายดอกบ่ได้บ่มีจิตใจไปถ่ายดอกพี่น้อง บ่ได้สิถ่ายแต่ชีวิตประจำวันเพราะเล่นกับน้องอีคิวนี่ล่ะอืมผู้อยากเบิ่งก็เบิ่งผู้บ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องเบิ่งแล้วนะผู้เล่นก็พอละ เอาไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง บ่มีติบข้าวใส่กินผู้เดียวอยู่ผู้เดียวก็ช่างมันเถอะ คันบ่กินหลายก็สิตายพี่น้องร่างกายบ่รับคือจังบ่ได้บ่ได้นอนเมื่อคืนเก็บซอดร่างกายบ่ให้มันสิคล้ายๆมันสิช็อตนะพี่น้องมันบ่ได้นอนเนาะเอาบ่กินบ่ลงคือน้ำเขาหลายเนาะพี่น้อง
เราเราเมื่อเรา
ฮะ
โอนไปละ
โทษเมียก็โทษเมียตัวครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกพี่น้องก็ถ่ายลงไปซื่อๆนี่แหละถ่ายแบบแบบบ่มีอิหยังดอกก็ถ่ายลงไปซื่อๆให้พี่น้องเห็นที่ประจำวันซื่อๆล่ะมันเมียใจพี่น้องมันเมียอยู่หัวใจเนี่ยแต่ว่าร่างกายบ่เมียหรอกเมียอยู่หัวใจเล่นก็ท้อก็ถอยหลายอยู่ว่าบางครั้งจึงบ่อยากเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องอยากเศร้าเฮ็ดอยากไปหาเฮ็ดแนวใหม่จังซี้นะเศร้าเฮ็ดก็จัง เอฟ ซี เพิ่นติดตามหลายแล้วซั่นเด้ใจหนึ่งก็ได้ส่วนผู้ลางคนว่าเพิ่นเฮ็ด YouTube ได้คนติดตามหลายปานนี้เนาะมันคิดสองแง่สองมุมอยู่พี่น้องอยู่นี่เจ้าสับสนอยู่เพราะว่าบ่มีแม่ไว้บ่มีแม่ไว้แล้วก็บ่อยากเฮ็ดอิหยังนะพี่น้องมันกำลังใจเฮ็ดไปซื่อๆเฮ็ดไปพอแล้วๆมื้อไปซื่อๆล่ะอันใดก็ได้บ่ได้จริงจังกับมันดอกใจมันอยู่นำแม่ไว้หมดไปหาอยู่นำแม่ไว้หมดครับเพิ่นก็เปิดเปิดการ์ตูนให้เพิ่นเบิ่งเนาะอีคิวหน่อยเอาอีคิวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับๆพี่น้องสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
บาย ค่ะ
อืม